สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเล่นน้ำ คุณแม่นะครับ เคยมาหาเพิ่นเทียหนึ่งพี่น้อง นะครับแวะมาเล่นมาถามข่าวมาคุยกันทางสารคามพี่น้องที่บ้านดอนดอนตูมเนาะแม่เนาะบ้านนี้เนาะ
แม่นดอก
บ้านดอนตูมพี่น้องมื้อเช้านี่กระเป๋าเลขอยู่ดอนปูตาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเลขของคนบุรีรัมย์งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ที่ศูนย์หกเขาเต็มๆพี่น้องนะครับพี่น้องอยากเบิ่งพี่น้องอยากเห็นเข้าไปเบิ่งช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมเข้าไปกดเบิ่งว่า เลขของคนบุรีรัมย์งวดประจำวันที่สองพฤษ อ่าสภาคมนั่นเพิ่นปล่อยตัวใดพี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขเพิ่นเข้าแม่นสุงวดอยู่พี่น้องเพิ่นส่งมาให้ ครับมื้อนี้มาเล่นน้ำเมียยายพี่น้องนะครับเพิ่น พาบักโม่เพิ่นเพิ่นพาออกโม่น้อยเนาะทอมปั้นพี่น้อง คอกำปั้นนี่ล่ะ ว่าจะมาถามแนวทาง
โง่น้อยไม่พอก็ปั่นดิ
ครับแนวทองกำปั้นมันสุกบ่บุ บักโม่เพิ่นก็ได้ นะครับบรรยากาศก็เย็นเย็นอยู่นี่พี่น้องลมพัดวอยวอยวีวี เย็นดีอยู่ ว่าคุณยาคุณยายเพิ่นไปบ้านแล้วพี่น้อง ผู้เพิ่นฝันแม่นๆไปแล้วผู้เพิ่นให้เลข แต่ว่าอยู่นี่ก็ให้เขาแล้วพี่น้องเพิ่นจะให้ตัวใด เรารอเบิ่งก่อนว่าเพิ่นกำลัง ทบทวนความฝันอยู่ว่าซั่นฝันอยู่ว่าซั่นแต่ว่าจำบ่ทันได้แต่ว่าคิดบางก่อนเมื่อคืนว่าฝันจังใดซั่นเพิ่นว่า เพิ่นยายเรากินบักโม่เราย่านคนกินน้ำเราหันหลังให้พี่น้อง น้อยขี้ที่ของพี่น้อง เฮ้ยเมียเราขี้ที่เราย่านหลานลูกหลานกินน้ำบักโม่น้อยบักใหญ่ เออ บักโม่น้อยบักใหญ่พุ่นหันหลังให้บักโม่แดงเจิ้งครึ่งพี่น้อง แดงจนขาวบักโม่เพิ่นก็ได้ โอ้ยสั่งบ่สั่งบ่มาขายแท้บักโม่ลูกสิซื้อให้จักหน่วยซั่นนี่หน่วยละห้าสิบเพิ่นสิซื้อให้กินว่า สิซื้อให้ยายเฒ่ากินซื้อนี่ ว่ามีหลานสาวได้ทั้งสิซื้อให้กิน แต่บ่มีหลานสาวบ่ซื้อให้กินเด้ เนี่ยพี่น้อง แล้วก็บ้านเฮาบ่มีหม้องขายติ ยายเฒ่าโม่
มีอยู่กลางบ้าน
ทางบ้านติ เพิ่นหน่วยใหญ่บ่
หน่วยไงหน่วยละยี่สิบบาทเขาเจ้าขาย
อื มเดี๋ยวจักหน่อยหลานจะไปซื้อมาให้ ซื้อมาให้ โม่มันหวานบ่ล่ะ
อืม
อืมนั่นนั่นสั้นก็เอามาเนาะ ปาด
ออกดีดีแต่ว่าเจ้าของรถบ่ซื้อน้ำมา
ออก เจ้าของรถไปนอนหลับ
เขาเขาบ่มัก
อ
เขาบ่มักืซื้อเลข
ม บ่มักซื้อเลขอื
แม่น
ม บ่มักซื้อเลข
เขาบ่มักซื้อเลขเขาบ่แย่นั่น
อืม อีพอที่เว้าน้ำเฮามื้อนั้นติ
แม่น
อ๋อ ปาดเดี๋ยวทั้งปูดเข่าเขียวๆตุ้งย่องโยมเข่าหน้า น้ำหน้าถ้ำติแม่เพอเอิ้นหน้าถ้ำเป็นหน้าหยัง
แม่น มาข้ามน่ะ
ปาทางนี้บ่อึดน้ำเนาะ ทางสารคามบ่อึดน้ำพี่น้อง
น้ำ น้ำแห้ง
น้ำซุ่ม น้ำดีทางชุมแพได้แห้ง ตัดอ้อยแล้วแล้วโอ้ยแดดกินกินเลยอ้อย ตัดอ้อยแล้วก็กู้มันแล้วทั้งคุณมีแต่กู้มันปลูกมัน ปลูกอ้อยกับดำหน้า ทางชุมแพ มีเท่านั้นล่ะคือทางพีเด้ทางพีบ่มีบ่มีอ้อยเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับบ่มีอ้อยแต่ว่าน้ำท่วมดีเป็นนายบ่เอาดอกน้ำท่วม
น้ำท่วมดี
ปวดพี่น้อง เบิ่งสภาพบ้านอีแม่ดู น้ำท่วมเอ้ย มันมาท่านมันน้ำมานี่เป็นตาย้านพี่น้องย่านแข่ย่านเงียกย่านงู
เออ
บ่กล้าอยู่ดอกเบิ่งกันน้ำท่วมบ้านอีแม่ดูพี่น้องเบิ่งสภาพเอาเด้อตาเหลือตูนศาสตร์
ย่างแล้ว
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะครับพี่น้องอยาก ซอยซื้อบักโม่ ย่ายเถ่าสองย่ายพี่น้องนะครับสภาพบ้านเพิ่นนะครับฝากผมได้เด้อพี่น้องเด้อ บักโม่ไปเก็บบักโม่เฮียเพิ่นมาจั่งใดพี่น้องปลาที่เพิ่นเอาถิ่มแล้วในทอกำปั้นนี่แหละเนาะคนผู้เฒ่าเนาะบ่มีเงินซื้อยังว่าล่ะพี่น้องเห็นสภาพ นะครับถ้าอยากซอยเพิ่นพลละร้อยสองร้อยห้าสิบบาทโอนมาหาผมได้ผมผ่านมาจะได้เอามาให้มาส่งย่าย นะครับเมื่อใดมาผ่านมามาเฮ็ดคลิปทางสารคามก็จะได้เอามาให้เล่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคนเบิ่งนำกัน นะครับสิบบาทยี่สิบบาทดีเบิดพี่น้องนะครับขอแต่ว่าเขาใจบุญสุนทาน นะครับเฮ็ดอย่างดีกันเบิด เอา รถเกี่ยวเข่าเนี่ยมันหลายคันเนี่ยที่แม่คือดังแห้งแท้
ขั้นเดียว
อืม บุญบุญบุญอยู่ครับ
เกี่ยวอยู่ บืนบืนด้วยกัน
อืม งวดเบิ่งหนึ่งคุณแม่ได้บ่ ได้บ่ลีก
อันงวดศูนย์เจ็ดได้อยู่
ครับ
แต่ว่างวดว่าหันนั่น ขันไปเอาศูนย์สองศูนย์หนึ่งพุ่น
ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
แม่น
บ่เบิ่งคลิปลูกติ
บ่เบิ่งบ่เป็น
คลิปลูกกับวงกลมไว้อยู่ วงกลมไว้อยู่เด้ลูกโทรมาหาอีเมียจังว่าจากเสียหลายเสียอย่างเด้อีเมียบ่รับสายให้
อันอันอัน กาสิแม่นนี่หรอกเพราะว่า ห้าละเทียก็เอาไว้นี่ลงไปผุนเอาผืออยู่ล่างผุน
ครับ โทรมาหาอีแม่บอกอีแม่ซื้อเลขอยู่เด้
เอ้
โทรมาดูดูบ่รับโทรศัพท์ลูกก็เลยโอ้ยจักเปลี่ยนจังไดเนาะบ่รับโทรศัพท์ลูกอีกเทื่อดอก
แม่นอยู่ บ่พกบ่หยังกะโหลดติ
ครับ
แม่น
แล้วก็บ่รับสายจักหน่อยเนาะว่าสิบอก
แต่ลงไปเอาผือเราก็บ่ถือ
ฝันดีถนอกลูกฝันดีว่างวดงวดออกศูนย์เจ็ดก็ฝันดีงวดออกศูนย์หกก็ฝันดีงวดนี้ทั้งฝันดีคัก
เออ ว่า ศูนย์หกกับหกศูนย์หกกับว่าสิเอาอยู่บัดนี้เมิดเงินซื้อเลยบ่ได้เอา
อื
เอาศูนย์หนึ่งศูนย์สองลูกสาวฝันว่าพระเจ้าอยู่หัวมา
ม ครับ อืม
มาแล้วบัดนี้มากอดมันพะนะปัจจุไปแล้วเงินให้ยี่สิบบาท
ครับ อ
มันืฝันสองงวดแล้วล่ะแต่ว่างวดนี้ก็สินำอีก
ม โอ้พระเจ้าอยู่หัวเฮารัชกาลที่สิบติแม่
แมน
โอ
ซื้อทั้งศูนย์หนึ่งศูนย์สองว่าเอาเงินให้ยี่สิบบาทไปนะ
้ ครับ
แล้วเก้าน่ะกันคันฝันเรามันสิมักออกน้ำกลนนะก็เลยพากันนำอยู่
อืม ครับ ครับ อืมแต่ว่า
อันงวดงวดศูนย์เจ็ดน่ะนี่แม่ก็ยังเว้าว่าฝันว่าก็จะมาตั้งกฐินอยู่หน้าบ้านแล้วเพิ่นมามางอันหัวมาหยังออกเอาอันบักแตงเอาหยังเอาไปเคียงขั้วไปเฮ็ดอยู่เฮียนเฮียนบ้านเลขที่เจ็ดสิบ
ครับ
ก็เลยอัน
อืม
นำงวดฝันน่ะมาออกมันมาออกงวดหลัง
ครับโอ้ออกงวดหลังมาติ
แม่น
ครับ
ไปหาปลาไปหาปลาเล็กก็บอกสองเลย
ออกงวดหลังว่าท่านอืมงวดนี้แต่ว่าท่านออก
บ่
แต่ว่าสิน้ำอีกคือเก่า
สิน้ำเดียวคือเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
อ้าวสาธุ ครับให้เข่าเด้อพี่น้องนะครับ
แม่นอยู่ดอกให้เขางวดนี้ละ
ให้เข่าให้ยายได้มีเงินมีคำนะครับให้ยายมีเงินมีคำอีฟซีได้เงินได้คำได้มาใส่ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องนะครับดีใจน้ำเบิดผู้ใดโชคผู้ใดมานเอาเลขของพระเจ้าอยู่หัวก็จะเป็นเลขศูนย์หนึ่งตัว
ศูนย์หนึ่งแล้วราชการที่สิบ
ศูนย์ ครับศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองตัวนั้นบ่
เออ
มันยี่สิบบาท
เป็นเอาเงินให้ยี่สิบบาทเท่านั้น
ครับ
แต่เก่ามันก็ออกน้ำกรดจังสี่นี่ล่ะเขาขันเขาฝันงวดฝันนั่นว่าออกดอก
แต่ว่ามันออกน้ำก้น
แม่นนี่จะออกน้ำกลน
ออก ออกสีดัก
เออ
เออคนเพิ่นเอิ้นผู้เฒ่าเพิ่นว่าออกสีดัก
เออ
มันบ่ออกตรงงามเขาฝันมันบ่ออกมันบ่ออกน้ำก้นเฮา
เขาพูดได้หกสิบ
เอาพี่น้องนะครับเขาได้ยินจากปากคุณแม่
โอ้
นะครับบ้านดอนตูมเบาสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
อันแม่โทรไปว่ารถรถบอกจุนจะไม่เกี่ยวเขาให้
ครับเพิ่นฝันว่าเห็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับมากอดเพิ่นนะครับงวดนั้นเพิ่นก็ฝันแต่ว่าบ่ออกก็ออกงวดรุ่นเจ็ดศูนย์พี่น้องงวดนี้ที่ออกอ่าฝันแล้วนะครับงวดที่ผ่านมานั่นมันออกหกศูนย์นะครับแต่ว่าเพิ่นสินำอีกคือเก่านะครับตัวเลขตัวที่เพิ่นว่าสินำก็คือศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองพี่น้อง
เนี่ย แม่แม่เลี้ยง
กับสองศูนย์
ยังอยู่เนี่ย
นะครับให้พี่น้องติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาสิเขียนตัวใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน
บ่บ่ว่าท่านมาอยู่ท่านมาเอาเขาจะคนอยู่เนี่ย
เอาฝากติดตามทวีคนเดิมให้น้ำในเด้อช่องทาง YouTube อ่ะ
เออเออเขียนปูนแล้วมา
ครับ
เออถือเลข
หมานหลายปานใดบ่ว่าบ้านหมานหลายปานใด
จังมา
เอาพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลขแม่บ้านดอนบุม
แล้วก็เว้าเสียงดีเด้อเนาะ
บ้านดอนบุม
ตูมตูม
ตูมสิบ้านดอนตูมเนาะแม่เนาะ
ดอนตูม
บ้านดอนตูมนะครับบนรางเพิ่นไห้ที่สองศูนย์นะครับกับหนึ่งศูนย์พี่น้องนะครับสองศูนย์ศูนย์สองกับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งพี่น้องนะครับส่วนตารางนี่ก็เป็นเบอร์โทรผมเด้อพี่น้องเด้อศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดห้าศูนย์หกสองเจ็ดเด้อพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับเลขอ่างวดประจำวันที่สองเลขแม่ดอนตูมนะครับบ้านดอนตูมพี่น้องนะครับเพิ่นให้แนวทางมา
เอาไปใส่กามามาจัดน้ำ
นะครับ เพิ่นฝันว่าพระเจ้าอยู่หัวมากอดเพิ่นลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
จ้า
นะครับอันว่าเจ้าอยู่หัวมากอดเพิ่น
ย่างลงไปเสร็จละคนสิ
ไปไปยะพุทธพุทธ ยางหาช่วยเลย
ย่างอยู่นี่ละว่าหัน
มาแล้วมาตัดอันนั้นด้วยนี่
เพิ่น เพิ่นก็เลยตีเป็นสองศูนย์พี่น้อง
ตัดงาคำแปะไหม
นะครับรัชกาลที่สิบพร้อมนะครับแล้วเอาเงินใบยี่สิบให้นำท่านเพิ่นว่านะครับเพิ่นก็เลยตีเป็นสองศูนย์ศูนย์สองกับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งพี่น้องให้พี่น้อง
ที่เห็นสั้น จังหวะ
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้พี่น้องพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดค่อยผ่านนะพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือเลข แม่บ้านดอนตุกตูมทั้งสารคามพี่น้องนะครับติดตามให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน
ไอ้ถามแม่เป็นไหนผู้ว่าสมัย
ว่าสบาย
ใช่แน่จะน้อยใส่กันอยู่บ้านน้ำเนี่ยนี่ล่ะ บ่คือแต่มันนี่ให้ถึง
บ่ลงสองมือแล้วพะเยปุดบ่ลงให้
อยู่ใส่อยู่น้ำเนี่ยบ้านอยู่น้ำโลกคุณแม่
เดี๋ยวหาพะเยปุดกัน
นี่
โทษอะไร คนมายังนี่
คนมาหาน่ะพุทธ หา
ครับพี่น้องนะครับลงคลิปหางอีแม่ให้มันแล้วกันพี่น้อง
เจ้าอยู่ไหน
หลังจะไปซื้อบักโม่มาให้เล่าบ่ได้บักโม่ก็จะซื้อน้ำปั่นมาให้เล่า
พระเจ้ามาหาเจ้าอยู่นี่แม่
แล้วให้ผู้เฒ่า นะครับเอา
จักบอกกับว่าเจ้าแล้วมาถามหาเจ้าอยู่เนี่ย
เลข เลขเพิ่นกะงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ที่รถไปประมาณหัน
นะครับ เลขเพิ่นกะให้มานะครับตรงที่สองศูนย์ศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์พี่น้องนะครับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับสุขุสุขคนนะครับเอามาตอนพี่ตอนน้องสุขุสุขคน นะครับ มักแล้วค่อยจัดได้พี่น้องเด้อขัดแล้วค่อยผ่านครับบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้องนะครับสองทางเป็นเพียงแนวทาง ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เพียงเท่านั้นพี่น้องบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง นะครับ ผมมีสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้อง นะครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเงินทองมันหายากขันมากก็ค่อยไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขันบ่มักก็บ่ต้องไปซื้อได้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับได้ตัวดีตัวดีนะครับนำแม่ดอนตูม
จำอะไร
นะครับเอามาตอนพี่ตอนน้องมาฝากพี่ฝากน้องฝากป่าฝากลุงนำกันนะครับสำหรับเลขแม่บ้านดอนตูมนะครับทางสารคามนะครับเพิ่นฝันว่าเลข พระเจ้าอยู่หัวมากอดเพิ่นเราเอาเงินไปยี่สิบให้พี่น้องนะครับเพิ่นก็ได้ตีเป็นสองศูนย์ศูนย์สองกับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งพี่น้องนะครับพี่น้องมากแล้วก็จัดพี่น้องขัดก็ผ่านพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนแรงใจลุงป้าสู้ขู่ทุกคนที่เขามาติดตามรับชมทั้งช่อง YouTube ทวีคนเดิมด้วยพี่น้องเด้อนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะครับที่เขามา ติดตามชมนะครับตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปขอบพระคุณความหักความแพงนะครับสู่ขู่สุขคนนะครับที่ให้ความอบอุ่นกับทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมช่องนี้นะครับซอยผักซอยยู่ซอยดันให้ลูกให้หลานมีผู้ติดตามน้ำหลายๆด้วยพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปของแม่ดอนตูมไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเฮงๆปังๆงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนี้เด้อพี่น้องเด้อร่ำด้วยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาก็ยังสายน้ำบ่ขาดสายพี่น้องนะครับความเจ็บยาจะได้ความไข่ยาเสียให้มีมานะครับสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้ง
ของเขานั่นนะเจ้าไปแก่กินอยู่หมองหันละ
สู้กูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สวัสดีครับ
ถือไว้
เอาอะไร
ก็เป็นเชือกของเนี่ยตะโดนแล้ว
ของน้อง อ่ายังก็ล่ะ
พอแล้วไป
เจ้าชื่อข่อยก็ได้แบบนี้นี่เจ้ามา